เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave souls เช่นเคย ผมก็มารีวิวไปหลายตัวแล้วนะ วันนี้ก็มาเป็นคิวของลูปี้บ้าง ยังเหลือกิมจอม่วงนะที่ยังไม่ได้รีวิว แล้วก็จะมี อ่าชูเฮ แล้วก็ตัวอื่นๆอีกนะ แต่วันนี้เป็นคิวของ ลูปี้ส้มดีกว่า ลูปี้ส้มตัวนี้ดียังไงเก่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูครับ เขามีประโยชน์ด้านไหนบ้าง ลูปี้ส้มตัวนี้นะครับเป็นสังกัดอารันคาเอสปาดาผู้สังหารไร้สังกัด ซึ่งเป็นผู้สังหารอ่าเป็นสังกัดและผู้สังหารที่จำเป็นมากๆในหอคอยอาจจะต้องใช้ ใช้เกือบจะทุกหอคอยเลยก็ได้สำหรับตัวนี้นะ อารันคาเอสปาดาสังหารไร้สังกัดเนี่ยอันนี้จำเป็นจริงๆสำหรับหอคอยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้มีไม้ตายติดอ่อนแรงการโจมตีเป็นท่าโจมตีสีแดงหรือว่าโจมตีใกล้ติดอ่อนแรงทั้งหมด ลิงก์ลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีเลือด หนึ่งพันแปดสิบแปด ตัวนี้เริ่มจะออกแนวเก่าแล้วนะฮะ แต่ยังไม่เก่ามาก ยังไม่ถึงขั้นดาวแดงนะ เอ ที เค หกสี่หนึ่ง อ่า ป้องกัน สามร้อยห้าสิบหก แล้วก็ critical สามร้อยหกสิบสอง เป็นสาย เอส พี นะครับ เอส พี สูง เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เลย ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะ มันก็ถือว่าเป็นตัวที่ดูดีตัวหนึ่ง ต่อไปเป็น ability ครับ อ่า ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบ แรง ยี่สิบ ไม้ตาย สี่สิบ ลดคุณทำถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดไฟลวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลดเวลาสถานะไฟลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขอบเขตแรง ยี่สิบ ตัวนี้ตีกว้างครับ ฮิตแรงบวกหนึ่ง เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที หลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง ตัวนี้ไม่ติดไฟ แล้วก็มีฮิตแรงบวกหนึ่ง กับความเสียหาย ยี่สิบ แรง หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เพิ่มขึ้นมา ไม่ได้แรงอะไรมากมายเลยเนี่ย ตัวเนี้ย มีดีก็แค่ อ่า อาจจะลงหอคอย หอคอยนะฮะ อาจจะลงดันกิล เอสปาดา ไร้สังกัด แต่ว่ามันก็เดี๋ยวนี้มันก็มีตัวดีๆกว่าแล้วเนาะ พูดง่ายๆคือถ้าเรามีตัวเยอะตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมายฮะ อาจจะไม่ได้ใช้เลยก็ได้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกลือๆที่แขวงเข้ามาในตู้นะฮะ แล้วเราก็เปิดได้กัน อรัญคาผู้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและกลายเป็นหนึ่งในกองทัพของ คุโรสุจิมายุริใช้ชีวิตอยู่กับความกระหาย อ่าไร้ซึ่งเติมเต็มไปวันๆจนกระทั่งได้พบกับกิมจอผู้ที่เคยปลิดชีพตน จึงหวนตระหนักได้ว่าตนยังมีชีวิตอยู่ อ่ะตกลงมีชีวิตหรือตายกันแน่วะเนี่ย แล้วมัน อ่า ผมก็งงอย่างหนึ่งนะ มันคืนชีพมาได้ยังไงในเมื่อกิมจอมันปล่อยเซโร่แล้วคือแบบ แหลกหายไปทั้งล่างเลยนะ การ์ตูนเรื่องนี้ผมเลยรู้สึกมันแบบมีความย้อนแย้งอะไรแปลกๆ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ว่าควรใส่ของอะไรดี แล้วก็ใส่ลิงก์ประเภทไหนดี ตัวนี้ลูปี้ผมไปจำเป็นในหอคอยนะ ผมเลยอ่าอัพเป็นเวลแดง แล้วก็มีอัพ เอส พี เพิ่มบางส่วนนะฮะ เอส พี ผมอัพไปถึงเก้าแต่ยังไม่อัพไปถึงสิบเพราะว่าผมจะเก็บคัมภีร์ไว้อัพส่วนอื่นประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็มีอัพ critical อันที่สอง พลังโจมตีปกติก็เอามาด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นเลือด อัพมาเยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปดูการใส่ของกัน การใส่ของสำหรับตัวนี้ บอกการใส่ของต้องไปกดลิงก์ เออ ปัดโทษ ลิงก์สีส้มนะครับ ก็ใส่ไปทาง เอส พี แล้วก็ใส่ไปทางของ เอสปาด้านะ หรือว่าอารันคาก็ได้ เพราะตัวนี้มันเป็นสองสังกัดนะครับ นั่นคืออารันคาเอสปาด้านะฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่ใส่เป็นอันนี้แทน ปั๊บ ยาชูกำลังครับ เพิ่มพลัง อ่า แรงดันวิญญาณ กับ critical สามสิบฮะ คุณสมบัติที่สองพลังกาย สี่สิบ ไปหักล้างกับอันแรก ลบพลังกาย สามสิบ เอาจริงๆตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกนะ เพราะว่ามัน แทบจะไม่ได้ใช้อะไรแล้วอ่ะ หลังๆอ่ะ ถ้าได้มาก็ ถ้าเกลือก็โอเคยอมรับนะฮะว่าเกลือ แต่ถ้าได้มาห้าทับห้าอย่างน้อยมันก็เก่งอยู่เอาไปเล่นแก้ขัดนู่นนี่นั่นได้อยู่นะฮะ เอาเราลงดันกิลก็น่าจะไหวอยู่ เพราะว่ามันถ้าเป็นห้าทับห้านะ หรือว่าได้เยอะๆ ตัวเหมือนเนี้ย ไอ้ตัวเดี๋ยวนี้มันแบบเริ่มจะเก่าแล้วนะฮะ ยังไม่ถึงขั้นเก่ามาก แต่มันก็อยู่ในเริ่มจะเก่าแล้ว ปึ๊บ เพิ่มพลังไม้ตาย ปึ๊บ ถ้าโจมตีแรงและ critical โอเค ผมจะใส่เป็นแนวนี้พอ ต่อไปใส่เป็นลิงก์ ตัวนี้เนื่องจากเป็นตัวที่ว่าเบา เพราะฉะนั้นใส่ไปทาง อ่า ลด cool time แค่สักอันเดียวพอ แล้วก็อาจจะเป็นความเสียหายถ้าโจมตีแรง สักสองอันประมาณนั้นนะฮะ เพราะผมคิด ผมคิดว่าลด cool time อ่ะ หรือ หรือเราจะใส่ลด cool time สองอันก็ได้ เหตุผลที่ต้องใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างค่อนข้างที่จะออกแนวเบาไปแล้วนะฮะ ถ้าเอามาเล่นในสมัยปัจจุบันนี้ ตัวนี้ออกแนวเบาไปแล้ว ความเสียหายถ้าโจมตีแรงฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิลจัดไป อืม โอ้ลืมไปสีส้มมันไม่มีความเสียหายถ้าโจมตีแรงนี่หว่า มีแต่ว่าคุณสมบัติไม่ผ่าน ความเสียหายถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค ผมจะใส่ประมาณนี้ เอาอันสุดท้ายไม่ได้โบนัส เออ ช่างมันเถอะ แล้วเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูครับ ว่าเขาจะดีจริงไหม ด่านที่ผมเลือกใช้ก็จะเป็นด่านหยดน้ำแบบธรรมดาที่ไม่ใช่คอออฟนะฮะ ด่านหยดน้ำสีฟ้า เพราะว่าวันนี้เป็นวันฟาร์มสีฟ้าของโคมามุระ อ่า ผมก็เลยเอาตัวนี้มา ปั๊บ ถ้าสองดูดๆฮะ ถ้าสามกว้าง โอ้ติดช็อต โอ้ ถ้าหนึ่งเหมือนจะปล่อยเซโร่ การโจมตีปกติค่อนข้างใกล้ แล้วก็เอฟเฟกต์เป็นไปทางสีชมพู เอ่อ ผมคิดว่าไม่แรงเลยนะ ถึงจะอัพมาแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันไม่แรงเลยนะฮะ ความรู้สึกเหมือนสู้ตัวใหม่ๆที่ยังไม่ได้อัพไม่ได้ฮะ ประมาณนั้นเลย ได้มาไม่ต้องเสียใจครับ คิดว่าเป็น อ่า ประดับ ประดับ ไอ ดี ไป หรือไม่ก็เอาไว้ อ่า ดันหอคอยในผู้สังหารไร้สังกัดนะ อลังคาเอสปาดาผู้สังหารไร้สังกัดประมาณนี้นะ ไม่ต้องเครียด ให้ผมเครียดคนเดียวพอฮะ พอเล่นได้ไม่ได้แย่เกินเหมือนขั้นแบบตัวเก่าๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ ประโยชน์หลักๆก็น่าจะเป็นหอคอย อ่า ดันกิวอาจจะมีใช้บ้าง หรืออาจจะไม่ใช้เลยก็ได้นะฮะ น่าจะประมาณนี้ฮะ ครับ คงต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ได้มาไม่ต้องเสียใจนะฮะ ให้ผมเสียใจคนเดียวพอ <laughs> มันก็พอเล่นได้อยู่นะ ไม่ต้องคิดมากอะไร เพราะอย่างน้อยเราคงไม่ได้แต่ตัวพวกนี้หรอก เราต้องมีตัวดีๆโผล่มาบ้างแหละนะ คิดซะว่ามันเกลือจริงๆ <laughs> โอเค สวัสดีครับ